ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับผมในช่องบ้านสวน Channel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็นี่ผมมาอยู่ในเตาถ่านนะฮะ เออเห็นถ่านไหม พอดีเก็บถ่านใส่ถุงไปแล้วประมาณสิบถุงนะฮะข้างหลังเนี่ยเนาะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะวิธีการ เอาถ่านใส่ถุงกระสอบให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ ดูกันนะว่า เขาทำกันยังไง <laughs> นะครับผมเนาะ อ่ะ วัสดุอุปกรณ์นะเพื่อนๆอย่างแรกเลย กระสอบ นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเอาถ่านใส่กระสอบมันต้องมีถุงกระสอบ นะ อย่างที่สองนะครับเพื่อนๆเชือกฟางนะครับอ่า เชือกฟางเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันก็มีรุ่นหนารุ่นบาง เนาะ ของผมนี่มันค่อนข้างที่จะ หนานะไอเชือกฟางผมเนี่ยนะ ปัญหาก็คือเอ่อ พอผมเอาไปใช้แล้วมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ เนาะผมก็เลยจะ ฉีก แบ่งครึ่งนะครับเวลาผมใช้เนาะ ก็เอาเชือกฟางยาวมาประมาณวาหนึ่งเพื่อนๆ เนาะ หรือสามเมตรเนี่ยวาหนึ่งของผมนะครับหรือสามเมตรนะเออ ก็เอามาเลยนะครับ นี่เชือกฟาง เข็มเย็บกระสอบ เออ เพื่อนๆอาจจะสงสัยเฮ้ยอันนี้มันไม้ไผ่ชัดนะฮะไม่มีนะผมไม่มี เออแล้วก็ขี้เกียจไปซื้อนะเพื่อนๆก็เอาไม้ไผ่นะฮะมาเสียมปลายข้างหนึ่งให้แหลมเนาะแล้วก็บากท้ายมันเนี่ยเป็นร่อง เอาไว้มัดฟางนะครับอ่า อ่าวัสดุอุปกรณ์ของเรามีถุงเชือกฟางเข็มเนาะ อ่าถุงมือฮะ ถุงมือนะ แล้วก็ผ้าปิดจมูก เนาะ คือเพื่อนๆจะบอกเลยให้ ผ้าปิดจมูกนี่สำคัญมาก ในเนี้ยมีแต่ฝุ่นนะฮะ ฝุ่นสารพัดอ่ะเพื่อนๆ <laughs> เอ่อทั้งฝุ่นที่เกิดจากเอ่อผงถ่านฝุ่นที่เกิดจากขี้เถ้าฝุ่นที่เกิดจากเอ่อ คราบบนเตาของเรานะฮะอ่าเพราะฉะนั้นต้องมีนะ อ่ะมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกก็ขอปิดจมูกก่อนเลย เนี่ยใส่ถุงมือฮะ เพื่อนๆจะเห็นนี่ เห็นไหมอ่าได้มาจากการเก็บถ่านไอ้สิบถุงที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ เนาะ ถามว่าทำไมถึงได้นะฮะเหตุผลก็เพราะว่าไม่ใส่ถุงมือ เพราะฉะนั้นนะ อย่าลืมนะครับใส่ถุงมือด้วยถ่านมันคมนะเพื่อนๆคมมากนะครับ อ่าเป็นรองไม้ไผ่หน่อยแค่นั้นเอง อ่าใส่ถุงมือเข้าไปนะครับ ปั๊บเนี่ย จริงๆแล้วผมชอบใส่ข้างเดียว ทำอะไรก็ <laughs> แต่วันนี้ใส่สองข้างนะครับ เดี๋ยวมือเป็นแผลอีก เนาะ อ้าวมาผ้าปิดจมูกเรียบร้อยนะครับใส่ถุงมือเรียบร้อย มาเก็บถ่านกันนะเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมนะ อ่ะลงมาอยู่กับผม ข้างล่างตรงนี้ก็ได้ นี่ ผมก็มีเก้าอี้นั่งเลยนะเพื่อนๆเนาะ โกยครับเพื่อนๆเนี่ย เก็บไป มองเห็นหรือเปล่า อ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ใส่ถ่านเข้าไปนะ ประมาณเอ่อหนึ่งส่วนสี่ของถุงแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะอยากให้ถ่านมันแน่นนะครับ เนาะอยากให้ถ่านในกระสอบของเรามันแน่น ให้ทำแบบนี้ฮะ เนี่ย เนาะ เขย่าหลายๆทีหน่อยเพื่อนๆแล้วถ่านข้างในมันจะแน่นมันจะเรียงตัวกันใหม่ ให้มันแน่นขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เขย่าเนี่ย แล้วใส่ใส่เข้าไปนะ มันจะหลวมนะครับอ่ามันจะหลวมข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ลงโอเคไหม อ่า ถ้าอยากให้มันแน่นทำแบบนี้แต่ผมอ่ะ เนาะ ไม่ได้คิดที่จะ เอามันไปขาย ผมก็เลยจะไม่ใส่แน่นเท่าไหร่โอเคไหม ผมก็จะใส่เท่า เท่าที่ผมสะดวกอะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแน่น ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆใส่ถ่านมา หนึ่งส่วนสี่ของถุงเขย่าทีนึงนะครับอ่า แต่ผมไม่ได้ต้องการให้มันแน่นนะผมจะใส่ให้เต็มเลยแล้วเขย่าทีเดียวนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเป็นถ่านด้านบนนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็น ฟืนอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า เนาะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปขายเนี่ยไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เออ เพื่อนๆต้องเคาะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นถ่าน นะครับ ส่วนที่มันเป็นฟืนเนี่ยเอาไว้เผารอบต่อไปก็ได้ นะ หรือ จะเอาไปใช้ทำเป็น ฟืน จุดไฟ ก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ผมก็ ไม่ได้วอรี่นะเพื่อนๆ แต่ผมจะเอาเฉพาะถ่าน เนี่ยพอผมกระแทกไปนะก้อนถ่านก็หลุดออกมานะครับ ส่วนที่เป็นไม้ฟืนก็ร่วงลงไป เนี่ยส่วนที่เป็นไม้ฟืนเห็นไหม ยังเป็นฟืนอยู่ชัดเจนนะฮะรอยเป็นไม้ตัดอยู่นะ อ่า อันนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็โยนไว้ข้างๆเตาก็ได้ หรือจะเก็บไปเป็นไม้ฟืนก็ได้ เดี๋ยวผมโยนทิ้งไว้ก่อนนะ อ่า จะทำอะไรกับมันก็ค่อยทำทีหลังนะครับ อ่าเพื่อนๆตอนนี้ถ่านของผมเนี่ยเต็มถุงแล้วนะครับ โอเคเนาะ เนี่ย พอถ่านเต็มถุงแบบนี้แล้วนะครับผมก็จะขยับ นี่นะครับเพื่อนๆหายลงไปเยอะเลยนะ ถุงผมมันก็จะแน่นขึ้นนะเพื่อนๆจากนั้นนะครับ ผมก็จะโกยถ่านใส่อีกเล็กน้อย อ่าพอโกยถ่านใส่เสร็จเล็กน้อย ผมจะเลือกถ่านที่มันเป็นก้อนแบบนี้นะครับมาปิดหน้ามัน ถามว่าทำไมต้องเลือกถ่านที่เป็นก้อนมาปิดหน้ามันนะฮะ ก็เพื่อ ให้เวลาเราเย็บเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นก้อนเนี่ย มันกันถ่านข้างในไม่ให้หลุดออกมาเพื่อนๆ อ่าโอเคครับเพื่อนๆมามาดูกัน นี่ ไอ้ถ่านที่เป็นก้อนเนี่ยเราก็จะเรียงปิดหน้ามันไว้ กันไม่ให้ถ่านข้างในมันหลุดออกมานะ เอ่อมืออาชีพนะครับ เขาจะเรียงให้มันสวยๆเรียงเป็นลายเดียวกันแบบนี้ นะครับโอเคไหม เวลาเขาเรียงไปขายเขาจะเรียงเป็นลายเดียวกันแบบนี้นะครับ แต่ผม ไม่ได้จะเรียงไปขาย ผมจะเรียง แค่ป้องกันไม่ให้ถ่านข้างในหลุดออกมาเฉยๆนะครับผมก็เรียงไปสเปซสปะได้นะเพื่อนๆโอเค อ่ะมา ดูวิธีเย็บทีนี้นะครับ อ่ะขอถอดถุงมือนะเพื่อนๆไม่ถนัด เนาะ อ่ะถอดถุงมือแป๊บนึงนะครับ มา เอาเชือกฟางเรามานะครับ อ่านี่ ของผมเข็มมันเป็นอย่างนี้อ่าผมก็ขอมัดก่อน นะเพื่อนๆ ก็อย่าไปมัดยาวมากนะ สั้นๆไว้ก่อนนะฮะได้เปรียบ <laughs> อ่ะ มัดเสร็จนะครับเพื่อนๆดึงเชือกฟางให้มันเข้าล็อก อ่าเรียบร้อยนะครับ เวลาเย็บเพื่อนๆเราจะแทงถุงจากข้างในออกไปข้างนอกโอเคไหม ป๊าบเข้าไปแบบนี้ เนี่ย แล้วก็ดึงลูดเชือกฟางเลยนะครับ เนี่ย มัด ปลาย หนึ่งทบพอนะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็มัดสองทบก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ ข้ามมาฝั่งตรงข้าม แทง โป๊ะเข้าไปนะฮะ ดึงลูด นี่ อย่าลืมนะเพื่อนๆทุกครั้งที่แทง ข้างในออกข้างนอกนะครับ นี่ดูการแทงครั้งต่อไปนะ เพื่อนๆจะเห็นนะรูฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งตรงข้ามนะฮะ เราจะไม่ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเลยนะเราจะเอาฝั่งนี้ต่อนะครับเนี่ยฝั่งนี้ต่อ โป๊ะเข้าไปเห็นไหมผมแทงจากข้างในออกข้างนอกนะครับ เนี่ย ดึงไว้เพื่อนๆเอามือเนี่ยดึงไว้ จากนั้นก็แทงไป ฝั่งตรงข้ามแล้วทีนี้ โอเคไหม นี่ ดึงมาอย่างนี้นะครับดึงไว้นะ จากนั้นนะครับ ผมจะวิ่งลายนี้ โอเคไหมอ่าสองแนวนะครับผมก็จะแทง ข้างในออกข้างนอก นี่แบบนี้นะครับ อ่าเนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าข้ามมาแทงนี้เลยนะ ผมจะเอาปลายเนี่ย ช้อนไอ้เส้นเนี่ย เส้นที่ขวาง ลายของเราอยู่เนี่ยนะ คล้องเข้าไป นะครับ แบบนี้นี่ แล้วก็ดึงนี่ มาทางนี้อ่ะดูอีกทีหนึ่งดูตรงนี้นะ คล้องล่างนะครับเพื่อนๆคล้องล่าง ขึ้นมา นี่ โอเคไหมมือนี้ช่วยดึงไว้ตอนที่เราแทง เนี่ย ข้างในออกข้างนอกนะครับ ดึงให้ตึงนะเพื่อนๆ เชือกฟางเนี่ยต้องดึงให้ตึงอยู่ตลอดเวลา แทงอีกฮะ ข้างๆกันกับไอ้เจ้า รูตรงเนี้ย นี่ ข้างในออกข้างนอกเสมอนะครับ ดึงขึ้นมา ปั๊บจับไว้ ทีนี้ปลายนี้เราก็ไม่ใช่มาจะมาแทงตรงนี้เลยนะ หมุนตรงนี้ก่อน เนี่ยเอาปลายเนี้ยหมุนคล้องฟางเส้นเนี้ยเนี่ย อ่าเส้นที่มันขวางทางเราอยู่เส้นแรก คล้องไปนะครับ นี่ คล้องกลับหลังมาทางนี้นะ เออเมื่อกี้เราก็คล้องกลับหลังไปทางโน้นใช่ไหม ตอนเราเดินเส้นนี้มาพอเราจะเดินกลับเนี่ยเราก็คล้องกลับหลังมา นี่ นะครับ ดึงให้ตึง โอเคไหม แล้วก็อันนี้ก็คล้องกลับหลังมามันมีสองเส้นนะที่ขวางทางเราอยู่นะครับ คล้องดึงกลับหลังมา เงี้ยนะ แล้วทีนี้สุดท้าย มาจบที่มุม เนี่ย แทง คั้วเข้าไป โอเค จากนั้นนะครับคลายเชือกฟางที่ มัดไม้ของเราอยู่นะครับ คลายออกแบบนี้ อ่า แล้วก็มัดเข้าไป นะครับ ชึบ ทบเดียวก็ได้เพื่อนๆ ก็อยู่นะ หรือสองทบก็ได้นะครับ เพื่อความแน่นอน เนาะ แต่ผมมันพวกขี้เกียจ นะครับผมก็ ส่วนใหญ่ชอบทบเดียว <laughs> โอเคเรียบร้อยฮะเพื่อนๆเนี่ย เชือกฟางมันจะถัก เชือกฟางมันจะถัก ถุงถ่านของเราในลักษณะแบบเนี้ยนะครับ แน่นตึกเนี่ย ล้มไปถ่านก็ไม่หลุด เห็นไหม อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามเป็นเนาะ นี่ อ่า คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีทุกๆคนครับ